พระลอเนี่ยเป็นเรื่องความรัก ที่มีเมืองสองเมือง คือ เมืองสองกับเมืองแมนสวง ที่เมืองสองเนี่ยมี เจ้าหญิงรูปงามชื่อพระเพื่อนกับพระแพง พระเพื่อนกับพระแพงเนี่ยได้ยินกิตติศัพท์ความงามความรูปงามนะเป็นความงามนั่นแหละของพระลอ เจ้าชายแห่ง เมืองแมนสวงเป็นกษัตริย์เมืองแมนสวง ก็แค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกหลงรักได้ยินการพรรณนาถึงความงาม แต่จะทำยังไงให้พระลอมารักตัวเองได้ล่ะ หน้ายังไม่เคยเห็นเลย ก็เลยปรึกษากับ พี่เลี้ยงของตนชื่อว่านางรื่นกับนางโรย นางรื่นกับนางโรยเนี่ยรู้แล้วว่ามันต้องทำเสน่ห์แต่จะให้ใครทำเสน่ห์ได้ล่ะต้องไปหาปู่เจ้ามาขอให้ปู่เจ้าเนี่ยทำเสน่ห์ให้พระลอมาหลงรักพระเพื่อนกับพระแพง ระดับปู่เจ้าเนี่ยมีอะไรจะทำไม่ได้ก็ตกหลุมรักในเสน่ห์ของพระเพื่อนกับพระแพง จนถึงกับออกเดินทางจากเมืองแมนสวง มาหาพระเพื่อนพระแพงและได้ครองรักกันในที่สุด
สามารถเรียกว่าความรักได้ใช่ไหม
สำหรับ ในแง่ของขนบวรรณกรรมยุคนั้นถือว่านี่คือความรัก เขารักกันตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้า แต่มันก็มีเรื่องของมนต์คาถาเข้ามาเกี่ยวเป็นขนบวรรณกรรมในยุคนั้นดีกว่าแต่สุดท้ายเรื่องนี้จบแบบโศกนาฏกรรมเพราะว่า เมืองสองของพระเพื่อนพระแพงกับเมืองแมนสวงของ พระลอเนี่ยเขาไม่ถูกกันมาเป็นชั่วอายุคนแล้ว
โรมิโอจูเลียตปะเนี่ย
มันคือโรเมโอจูเลียตฉบับไทย ทำให้มันเกิดการรบราใช้เร่กลกันในขณะที่ สองเมืองเขาจะรบกันพระลอกับพระเพื่อนพระแพงก็ไม่ไม่ฉันจะรักกันฉันจะรักกันและทั้งสามก็ถูกความเข้าใจผิดถูกยิงด้วยธนู เสียชีวิตพร้อมกันทั้งสามองค์ในที่สุด ทั้งสามองค์พระเพื่อนพระแพงพระลอกอดกันไว้โดย ทั่วพระวรากายของทั้งสามองค์เนี่ยว่ามีแต่ศรธนูปักอยู่แต่ก็ยังกอดกันกลมว่าเราตายไปด้วยความรักของพวกเรา สุดท้ายก็มีคนตั้งคำถามแล้วว่าเขารักกันเพราะไสยศาสตร์หรือเขารักกันจริงๆแน่เพราะวาระสุดท้ายที่จะตายเขายังยอมตายไปพร้อมกัน
คือเรามีความรู้สึกว่าต่อจะให้เอาเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวอะแต่ถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจรักอะเราว่ามันก็จะคล้ายเหมือนเรื่องของซ้อเรนูเหมือนกันนะ
ม้าไม่เชื่อหรอกว่าแกทำเสน่ห์ใส่ม้า
อืม
<laughs> มันเป็นอารมณ์เดียวกัน